เปิดนาที น้องมายู เจอ แบมแบม GOT7 รู้เลยพ่อหนุ่มกรรชัยสอนมาดีแค่ไหน กลายเป็นภาพที่ชาวเน็ตแชร์ต่อบนโลกออนไลน์กับภาพของน้องมายู ลูกสาวสุดห่วงของพิธีกรสุดแสบแห่งโหนกระแส หนุ่มกรรชัย โดยภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อตอน แบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือ แบมแบม GOT7 มาเยือนรายการโหนกระแสอีกครั้งในรอบ 4 ปี โดยน้องมายูได้แสดงโมเมนต์น่ารักๆหลัง แบมแบม มาขอจับมือนิดหน่อยแต่สาวน้อยดันปฏิเสธไม่ยอมจับด้วย สมกับที่พ่อหนุ่มแม่เมย์สอนมาดีจริงๆว่าไม่ยุ่งกับคนแปลกหน้าแต่ช็อตนี้ทำเอาแฟนๆอดเอ็นดูน้อง และแอบอิจฉาไม่ได้จริงๆ ด้านชาวเน็ตที่เห็นภาพนี้ทั้งเอ็นดู ทั้งขำน้องมายูกับโมเมนต์น่ารักๆนี้ พร้อมกับแอบอิจฉาเล็กๆเพราะสาวน้อยสาวใหญ่ต่างก็อยากจะจับมือแบมแบม สักครั้งในชีวิตเหมือนกับน้องมายูแต่สาวน้อยดันปฏิเสธเสียนี่